ศวะที่ได้ถ่ายงานเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย ไม่ทิ้งลายนะ นี่รถ Fortuner หน้าปัดไฟมันดับ ซ่อมเองนะครับ รออะไรอะ ไม่ได้ถ่ายดูทุกขั้นตอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนตอนที่แบบกำลังจะประกอบอะไรเงี้ยเพราะว่าไป เปลี่ยนตัว C บัตรกงบัตรคีย์มาเสร็จแล้ว นี่กำลังจะประกอบเข้าไปข้างในนะ ถ้าใครไม่เชื่อว่า ทำได้จริงๆก็ รถใครเสียก็ลองให้ผมซ่อมได้ คือทำได้ครับ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ <laughs> ทำแล้วมันไม่ติด <laughs> ก็ คอยไปให้ช่างทำลองเปิดดูก่อนประกอบเข้าไปแล้วติดไหม นั่นนะธรรมดาที่ไหนล่ะครับโถเอ๋ย พอลองเทสแล้วติดแล้วเดี๋ยวประกอบต่อยังไงครับ ทำได้ทุกอย่างผมอะ <laughs> ไม่เคยทำก็ลองทำดูครับเพราะว่า บางทีอะไรที่มันเสียเล็กๆน้อยๆอะถ้าเราผมเคยมีประสบการณ์ที่แบบ ไม่ลองหาข้อมูลแล้วแบบไปทำไปจ้างไปทำอะไรเลยโดนแบบโดนฟันอะฟันหัวแบะอะอะไรแบบร้อยกว่าบาทล่อผมเกือบสองพันเงี้ยบางทีก็ ไม่ไหวก็แนะนำทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าอะไร ง่ายๆที่เสียที่บ้านหรือว่าอะไรที่อยู่รอบตัวเราอะก็ลอง search ก่อนตอนนี้เรา search ได้ทุกอย่างว่าเอ้ยนี่เสียแล้วมันทำยังไงเผื่อเราไปซื้ออะไรที่มันราคาปกติเอามาเปลี่ยนเองได้มันก็ประหยัดเราช่วงนี้ทุกอย่างแพงหมด ก็เป็นห่วงทุกคนหรือว่าถ้าอยากปรึกษาก็ทักมาได้นะอยากให้ประหยัดกันนะครับ ชูถงนิ้วทำไมอ่ะเป็นไงความรู้วิศวะผมมันไม่ทิ้งไปนะครับสำหรับ Sotus นะ ฝากทุกคนด้วยจะได้ประหยัดเงินกันนะถ้าเกิดว่าประหยัดเงินเยอะแล้วก็มาเลี้ยงหนมผมได้อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเค ลืมลืมต่อนิดนึงอุปกรณ์ที่ใช้นะครับบางทีบางคนอาจจะเอ้ยฉันไม่มีอุปกรณ์ไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีนั่นผมก็ไม่มีครับอุปกรณ์บัตรกรีผมก็ยืมน้องคนหนึ่งมาตัวตะกั่วผมก็ขอน้องที่มีแฟนเป็นช่างมาเพราะเราใช้นิดเดียวเราไม่ต้องไปซื้อเห็นไหมครับไขคงไขควงผมก็หายืมมาอันที่มีอยู่แล้วก็ใช้ไปอันที่ไม่มีก็ลองหายืมมาครับ เราแก้ปัญหาได้ง่ายกว่าการใช้เงินแก้ปัญหาเยอะนะครับเราใช้สมอง ใช้การหาข้อมูล ใช่ไหมประหยัดด้วยแล้วก็เสริมความรู้ตัวเองไปด้วยนะครับแล้วก็แก้หน่อยนิดนึงตรงที่บอกว่า Sotus ทำให้ผมทำพวกนี้ได้ไม่ใช่ ผมเล่นมุก อันนั้นก็แค่ถ่ายละครอันนี้ ฝีมือช่าง search เอาครับ YouTube มี ขอบคุณช่างใน YouTube ด้วยนะครับที่ให้ความรู้ผมขอบคุณมากๆครับที่ให้ผมประหยัดมา แทนที่จะไปเสียเป็นหลักพันหลักอะไรผมเสียประมาณสิบบาทครับหลักสิบ